Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำหน้าที่ของยางประกับโช้คด้านบน จะพามาดูกันว่าหน้าที่ของเขาอะคืออะไร ตัวนี้จะมีหน้าที่ล็อกนะคะ ล็อกโช้คไม่ให้ขยับซ้าย ขวา
Okay, let's go.
นี่ พอใช้ไปนานๆเนี่ยจะเห็นว่าตัวตัวลูกยางเนี่ยมีการสึกเกิดขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นของใหม่เนาะที่ร้านใช้เป็นของแท้ห้างเบิกศูนย์ ของใหม่กับของเก่าเนี่ยจะมีความหนาไม่เท่ากัน ก็เปลี่ยนโช้คครั้งหนึ่งแนะนำเปลี่ยนยางประกับอันนี้หนึ่งครั้งนะคะ จะได้ใช้งานได้ยาวนานเนาะอันนี้จะมาให้ดูนะคะ
Okay, let's go.
ข้างที่ใส่แล้วเนาะเนี่ยเขาจะทำการล็อกหัวโช้คตรงนี้ไม่ให้ขยับซ้ายขวา มันจะได้ความแน่น ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนในโช้คของ Silver Neo Max Prime อยู่ ตัวนี้ก็เป็นเบ้าโช้คอัพใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเบ้าโช้คอัพเดิมเนี่ยมีอาการสึก ตัวนี้จะมีความหนา ตัวนี้เป็น ของแท้ห้างนะคะ
Okay, let's go.
ที่ร้านเราจะให้บริการเป็นของแท้ห้าง มีของพร้อมบริการทุกตัว ก็ถ้าสนใจเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ